ถึงขนาดคืนคิวเพื่อที่จะรอวันนี้มาเลยพี่ลำไย
ใช่ค่ะ ตอนแรกอ่ากะว่าคือถามอาจารย์แค่ว่าเราจะกินเลี้ยงปีใหม่กันวันไหน
อืม
เพราะปกติเราจะจับฉลากเล็กๆกินเลี้ยงปีใหม่ค่ะ
อ่า
ก็เลยถามอาจารย์ไปว่า ปีนี้เรากินวันไหนดี แล้วพอดูไปดูมาอาจารย์ก็เลยเหมือนซื้อตึกใหม่ด้วย
อืม
ก็เลยได้เลือกว่างั้นเดี๋ยว อ่าหาคิวที่แบบว่าได้กินเลี้ยงปีใหม่ด้วย แล้วก็ได้หากิจกรรมเล่นกันด้วย แล้วก็ขึ้นตึกใหม่เลยทีเดียวด้วย ก็เลยมีการคืนคิวค่ะ อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเอาให้จบวันเดียวเลยก็เลยคืนคิวไปหนึ่งคิวค่ะวันนี้
อืม
เสียดายไหมคะคิวหนึ่งมันมูลค่าเยอะอยู่นะ
ก
อืม็
ก็เสียดายค่ะ แต่ว่าคือกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ได้ทุกไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอะค่ะ
เออ
ปีละครั้ง แล้วก็อันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของอาจารย์ด้วยที่แบบเปิดตึกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็น
แต่
ก็เป็น
ว่า
แต่จาก
กีฬาสีปีแรกด้วย
ใช่ค่ะ เป็นกีฬาสีปีแรกตอนแรกว่าจะจัดกันเล็ก ๆ แต่ว่าพอดีเห็นอาจารย์บอกว่าจัดปีนี้แล้วปีหน้าว่าจะเชิญค่ายอื่นๆมาเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเชิญค่ายอื่นมาเราลองทำปีแรกให้มันแบบ
อืมอืมอืม ปังไปเลย
แบบแบบเต็มที่ปีอื่นๆ
เออ
คนอื่นจะได้อยากมาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปังจริงๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้
อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือปังมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
คือสุดยอดมาก
เออ
มีเวลาเตรียมการแบบซ้อมสองวัน
อืมจากตอนแรกเขาบอกว่าอุ๊ยงานจัดเล่นๆแต่ลำไยจัดหนักเลย
ก็คือพอแบบเป็นกีฬาสีมันก็ต้องตตอนแรกว่าจะแบบมีขบวนใหญ่ แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ว่าเวลามันกระชั้นชิดอะค่ะก็เลยอาจจะแบบได้แค่ขบวนเล็ก
อืม
แล้วก็ตอนแรกว่าจะแบบคือพอคือจริงๆแล้วตัวหลักก็จะมีน้องยูกิด้วยค่ะแล้วทีเนี้ยวันนี้น้องยูกิติดถ่ายละคร
อ่า
พอแบบน้องไม่มาหนูก็เลยแบบเสนออาจารย์ว่าถ้าน้องไม่มาเราแบบเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไปจัดวันอื่นไหมแต่พอดีคิวมันไม่ลงล็อกอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆก็ ก็แบบได้วันนี้แล้วก็เต็มที่ไปเลยแล้วกันก็เลยแบบลดขบวนมาแต่ว่าอย่างอื่นก็ยังจัดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พยายามแบบเต็มที่ให้ส่วนตรงนี้ส่วนน้องก็ส่งตัวแทนอ่ะเป็นพี่ๆนักดนตรีเข้ามาร่วมแทน
อืม อืม อ่า
ทุ่มงบไปเท่าไหร่คะกับการโชว์เมื่อกี้นี้เลย
ใช่ โอ้โห
ไม่อั้นขายหน้าไม่ได้
คือ ไม่ไม่ไม่อั้นค่ะไม่อั้นเพราะว่าตอน
เอฟเฟกต์จัดเต็มมากเลย
เอฟเฟกต์จัดเต็มแต่ว่านอยอยู่เพราะว่าเมื่อกี้คือพอไฟมันตัดแล้วแบบใช่เอฟเฟกต์มันแบบเลยได้ไม่เต็มที่เพราะเอฟเฟกต์จริงเหลือเยอะมากเมื่อกี้มันแบบต้องแบบต้องแบบขึ้นแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ผิดคิวผิดคิว เออ ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้เรียวได้โชว์
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแบบขึ้นอันแรกด้านหลังปุ๊บแล้วก็หายไปเลย เหมือนโชว์แรกรอบแรกที่เล่นไปก็คือแบบอันอื่นก็คือหายไปเลยจริงๆแล้วมันจะต้องมีแบบด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะมีมีเยอะ
เออ อืม
ทุ่มไปเท่าไหร่คะ
อืม
โอ้โหตอนแรกวางไว้แค่แสนแต่ว่าไม่พอค่ะแบบบานบานมากบานมาก เพราะว่าตอนแค่แบบสั่งทำพวกอ่า ป้ายต่างๆ หรือว่าเอฟเฟกต์
อ่า
แล้วก็อ่ามีในเรื่องของเอ่อเรียกว่าพ็อปต่างๆในในการแสดงอันนี้แค่ lead นะคะไม่รวมกับตรงอื่น
อืมใช้เวลาซ้อม
เรียกว่าเต็มที่
เต็มที่ค่ะเต็มที่
ใช้เวลาซ้อมเท่าไหร่นะฮะ
ซ้อมสองวันค่ะสองวันก็คือเวลาแบบหลังเลิกงาน ก็คือให้จ้าง
อืม
choreograph ให้บินจากกรุงเทพไปสอนที่บุรีรัมย์เลยเพราะว่าวันนั้นเลิกงานที่บุรีรัมย์เร็วเล่นงานกลางวันแล้วก็กลางคืนจะว่างก็เลยให้เขาพี่เขาบินด่วนไป เพื่อที่จะไปต่อท่าที่นู่น
อื
ค่ะ
ม
มาก
<laughs>
เรียกว่าเรียนรู้เร็วมากสองวันเป๊ะเลย
โอ้โหก็ยังมีไม่เป๊ะบ้างค่ะแต่ว่าก็พยายามเต็มที่ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวเราอยากอยากทำด้วยหรือเปล่าคะ
อยากทำด้วยค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนูก็ชอบอะไรที่มันสนุกอยู่แล้วเวลามีกิจกรรมอะไรเราก็เต็มที่ทั้งแบบว่าในเรื่องการทำงานเราเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะเหมือนแบบการได้แบบร่วมออกความคิดเห็นหรือว่าแสดงความสามารถด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกับคำคำว่าลำไยทำถึง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกกิจกรรมวันนี้ลำไยมีส่วนร่วมทั้งหมดเลยคือคิดกิจกรรม
<laughs> เออ
ร่วมด้วยกับกับคุณเนมค่ะก็คือพี่เนมจะเป็นนักร้องที่ร้องด้วยกันค่ะหลักๆจะเป็นพี่เนมแล้วก็จะมี
อืมอืม อ่า
organize ช่วยด้วยแล้วก็จะมีอาจารย์กับพี่แอนก็จะจะเสนอมาแล้วเราก็มาเรียบเรียงกิจกรรมกันอีกทีนึงแต่ว่าในเรื่องของเกมเนี่ยคุณเนมจะคิดเป็นส่วนใหญ่
เออ
อืม
ค่ะ
อืมอย่างปีนี้มันจัดเต็มปีหน้ามันจะถูกวางแผนไว้หรือยังพี่ลำไย
หนูว่าปีนี้มันกระชั้นชิดถ้าปีหน้าเรามีเวลามากกว่านี้มันจะแบบ
กะชั้นชิด
มันจะเข้าร่องเข้ารอยมากกว่านี้ใช่ค่ะเราจะมีเวลา
<laughs> ขนาดกะชั้นชิดนะเนี่ย
อย่างนี้ล็อกคิวไว้ปีหน้าเลย
เตรียมตัว
เออ
อย่างนี้ต้องบอกอาจารย์ล็อกไว้เลยค่ะว่าสนุกมากเราควรจะแบบว่าจัดกิจกรรมทุกปีเนาะจะได้แบบว่ากระชับมิตรกับพี่ๆน้องๆในค่ายด้วยเพราะว่าส่วนมากเราก็สวนกันตามงานเราไม่ค่อยได้มีเวลามาแบบร่วมโชว์ร่วมทำงานด้วยกันแบบนี้ค่ะพอมาเจอกันแบบนี้มันเลยทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า เออ อืม
ให้มันเป็นธรรมเนียมไปเลย
ใช่มาเล่นเกมอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่ะ อืมพูดถึงคิวงานปีนี้หน่อยก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะพี่ลำไย
ยังมีเรื่อยๆค่ะยังรับได้นะคะ
อืม ก็ยังวันละสามที่สามงานอยู่เนาะอืม
เดือนเดือนนี้กี่งานแล้วอะ
เดือนนี้อ่าห้าสิบห้าค่ะ
อืม
วันละสองงานเลยเหรอ
สามงานบ้าง <laughs>
มีสองบ้างหนึ่งบ้างสามบ้างคะกันไปค่ะ
เออ
เอาจริงเหนื่อยไหม
อืม
อืมเหนื่อยไหมอาจจะมีง่วงอะแต่เหนื่อยเราเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานด้วยก็เลยแบบไม่เหนื่อยแล้วก็เพื่อนๆในวงเป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันนะคะมันไปทำงานเหมือนไปเจอเพื่อนไปเมาท์มอยไปสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ดูรู้สึกว่ามันเหนื่อย
อืมอืมอืม อืม อืมอย่างพี่
ตอนนี้ก็เลยได้ฉายาลำไยยืนหนึ่ง
โอ้โห
คิวในงานแน่นเวอร์
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
อาการเจ็บเข่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้น
หายแล้วค่ะอันนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอยู่ดีๆก็เป็นเพราะตื่นมาแล้วก็
ปวดเลย
แล้วก็ปวดเลยใช่ค่ะแล้วตอนแรกหนูคิดว่าแบบแป๊บๆมันก็คงหายเพราะบางทีเคยเป็นค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะมันไม่หายก็เลยไปหาหมอใช่
อืมเราตกใจไหมเพราะเราต้องใช้แบบเข่าเข่าข้ออะไรอย่างเงี้ยเต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ลำไย
ตกใจค่ะตอนแรกมันตกใจเพราะมันไม่หายตอนแรกเจ็บเจ็บครั้งแรกอะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นปกติแล้วเพราะเราเต้นเราเดี๋ยวยืนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววิ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะหายแต่ตกที่ตกใจคือตกใจเพราะมันไม่หาย
อืม อืมเพราะงานเยอะอย่างเงี้ยมันจะมีเวลาดูแลตัวเองหรือเปล่า
ก็พยายามดูแลตัวเองเต็มที่ค่ะตรงไหนที่แบบว่าซ่อมแซมตัวเองได้ก็พยายามที่สุด
อืมอย่างเช่นเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหวใช่ไหม
ไหวค่ะไหวค่ะ
อืม
ปรึกษาคุณหมอไหมคะ
เรื่องเสียงเหรอคะ ตอนนี้เสียงคงที่ค่ะไม่ไม่ได้มีปัญหาพี่ๆซาวอาจจะช่วยด้วย อุปกรณ์เราเน้นไปทางอุปกรณ์แล้วก็มือซาวอะไรเงี้ยค่ะจะช่วยเสียงด้วยหนูจะเวลาร้องเพลงจะไม่ได้ร้องเสียงดังมากจะให้พี่ซาวเขาช่วยแบบปรับเสียงให้ให้ให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอย่างปีนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของลำไยทองคำหรือเปล่า
อ่ามีค่ะตอนนี้ก็ในทีมอ่าทีมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้กำลังวางแผนใหม่อยู่ปรับลุคใหม่ด้วยใช่ค่ะ
อืม อื ให้มันมีความเป็นยังไงกว่าเดิมพี่ลำไยแซ่บกว่าเดิมหรือว่า
ก็ จะมีความทันสมัยกว่าเดิมค่ะ
อ่า
แล้วก็อ่าอาจจะแบบว่า คือตอนนี้หลังจากที่เราเพิ่มแดนเซอร์ชายเข้ามาเรายังไม่ได้มีการปรับการแต่งตัวให้มันเข้ากันตอนนี้เราเพิ่งคุยกับอ่าทีมเสื้อผ้าว่าแบบอยากปรับลุคให้เข้ากันทั้งอ่าตัวลำไยเองแดนเซอร์หญิงแล้วก็แดนเซอร์ชายแล้วก็คุณเนมด้วย
อืมอืม
ก็เลยจะแบบดูภาพรวมเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ
อืมพูดถึงแดนเซอร์วันนี้ก็แดนเซอร์ของเราที่รุ่นบุกเบิกเลยพี่อ้อม
ค่ะ ใช่ใช่
ถอยรถใหม่ไปด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เพิ่งถอยรถใหม่แล้วก็มารับรถที่นี่เลย
เออ
เพราะว่าเพราะว่าพี่อ้อมก็วันนี้ทำหลายหน้าที่
เออ อ่า
สวยสุดต้องถือไปถือป้ายสี ส่งไปถือป้ายสีเลย
เออ
มาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่แต่งหน้าเสร็จไปรับรถมาถือป้ายสีมาเต้นลีดอีก
เออ
ทุกคนสู้มากเพราะว่าทีมสีชมพูเป็นทีมของลำไยทั้งหมดเพราะว่าทีมเราอ่ากระจายไม่ได้เนื่องจากว่าเดินทางไปทุกวันก็เลยต้องต้องเป็นสีเดียวที่ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อเวลาซ้อมมันง่าย
ครับ อืมรวมวันเดียว อืมอืม
หรือว่าเวลาคุยกันมันง่ายค่ะ
เออเขาบอกว่าแดนเซอร์ของพี่ลำไยประสบความสำเร็จแทบทุกคนเลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นส่วนที่เรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจที่ทีมงานของเราเกือบทุกคนเนี่ย มีแบบประสบความสำเร็จแล้วก็มีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเห็นว่าวางแผนจะเปิดรับสมัครใหม่ด้วย
เปิดรับสมัครใหม่อันนี้ก็อาจจะดูเป็นรับสมัครทีมสำรองไว้ เผื่อว่าเผื่อพี่ๆคือช่วงนี้งานมันเยอะเผื่อพี่ๆอยากจะลาไปไหนจะได้แบบ
เออ อืมอืม
ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีมีลูกเล่นแปลกใหม่โดยการที่จะเอา แอล จี บี ที หรือเปล่าอันนี้
อ่าเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอจริงๆไม่จำกัดเลยอยู่ที่ว่าอ่าเหมาะสมกับหน้างานที่เราวางไว้หรือเปล่าว่าเราอยากได้แบบไหนคือเพศอะไม่จำกัดเลยค่ะใช่
<laughs> เออ อืมอืม อืมแบบหนุ่มหล่ออย่างนี้เนาะ
อย่าง
ได้ได้หมดเลย
<laughs> เออ
และที่เราอยากได้คือแบบไหน
อย่าง
หมายถึงแดนเซอร์เหรอคะ
ใช่
ก็อยากได้ที่ขยัน แล้วก็อยากได้ที่ไม่งงแง เพราะว่างานเราเยอะ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราเรียกซ้อมเนี่ยอาจจะอาจจะแบบมันอาจจะไปกินเวลานอนสักนิดนึงบางครั้งบางคราวอยากได้คนที่เต็มที่กับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะพร้อมที่จะทำงานแค่นี้เลย
อืม
อย่างปีนี้ให้โบนัสแดนเซอร์ฉ่ำไหมคะ
ปีนี้ก็เดี๋ยววันนี้ละค่ะ
อุ้ย
บริษัทบริษัทก็จะมีในส่วนของบริษัท แล้วก็จะมีในส่วนของทีมงานของลำไยส่วนตัวด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
คนละล้าน
จัดจัดหนักแค่ไหนนะจัดหนักแค่ไหนนะ
ห่อ อันนี้ต้องถามอาจารย์
และส่วนตัวเรา
<laughs>
<laughs> ส่วนตัวก็พอหอมปากหอมคอค่ะแบบว่าไปกันได้
เออ
เพราะว่าปีนี้เราก็ปีทอง
อ๋อสาธุสาธุขอให้ทองหลายๆปี
ปีนี้เรากวยไปหนึ่งร้อยล้านเลยไหมคะ
อุ้ยสาธุอยากให้ได้อย่างนั้นค่ะ
เออเพราะว่าทุกปีเราได้มาแล้วเนาะ
สาธุไว้ก่อน หอ
อย่างปีนี้เราคิดว่าเรา กวยไปได้ประมาณเท่าไหร่คะ
หืมถ้าเท่าไหร่นี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจหรอกค่ะไม่เคยมานั่งนับจริง
อืม
หลักสิบล้านอัพ
ๆฮะ อืมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เวลาใช้ตังค์เรายังไม่มีเลยวันนี้
<laughs>
เพราะทำงานแล้วก็นอนบนรถตู้
เออ
ใช่ค่ะใช่
อืม
แล้วเรื่องบ้านของเราไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องบ้านตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ก็เหลือในส่วนต่อเติมแล้วก็จัดสวนต่างๆ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้เราต่อเติมด้านหลังไปด้วยแล้วก็ด้านหน้า
อืมอืม
ใช่
งบบานไปเท่าไหร่แล้วพี่ลำไย
งบไม่บานเลยก็อยู่ในอยู่ในงบค่ะ เพราะว่าเราวางงบให้กับทีมทีมอ่าออกแบบอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็วางว่าเราโอ้โอ้
ห้าสิบล้านเลยเนาะ <laughs> ถึงถึงไหม
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่นะบอกได้ไหม
ประมาณอ่า เออสิบต้นๆละค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เก็บเรื่อยๆแล้วก็ทำเรื่อยๆค่อยๆทำเรื่อยๆค่ะ
อืม
สร้างมากี่ปีอะคะ
อ่าสร้างมาน่าจะปีกว่าค่ะก็อันนี้ค่อยๆเก็บไปค่ะแบบค่อยๆเติม
อืมเขาบอก เขาบอกเงินเก็บของเราสามารถสร้างเป็นคฤหาสน์ได้เลย
จริงเหรอแม่อื
<laughs>
ม
เราสร้างบ้านเราเราได้อยู่บ้านไหมคะ
อยู่หนูส่วนมากอยู่รถตู้
เออ
อืมแต่ก็มีไว้อุ่นใจแม่จะได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ไว้ตอนยามแก่อย่างนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็เวลาแบบว่าว่างๆกลับมาบ้านชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านอะไรเงี้ย
เออปาร์ตี้อย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวขอขออีกเรื่องนึงเอาขอเรื่องอามชุติมาหน่อยพอน้องมงอะไรอย่างเงี้ยเราได้ให้กำลังใจน้องอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าส่วนตัวยังไม่ได้ให้ในช่องแชทค่ะแต่ว่าก็เห็นแล้วก็ติดตามคือดีใจด้วยเพราะว่าเราเองเห็นน้องมาตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มคือเกิดมาด้วยกันค่ะ
อืม เออ
แล้วคือหนูคิดว่าวันนี้มันก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าเขาอ่ะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างมาเยอะพอสมควรนี่คือรางวัลของคนขยันแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องก็คือให้แบบขอให้มงใหญ่นะขอให้มงใหญ่
อ่า เออ เออหลายคนบอกว่าลุคเขาไม่ใช่นางงามอย่างส่วนตัวพี่ลำไยมองยังไงบ้าง
หนูคิดว่าทุกคนปรับกันได้อืมปรับมันได้ค่ะ
อืม
มีคนคอรหาเขาว่าได้เป็นเพราะว่าเป็นนักร้องอะไรอย่างงี้
หนูว่า เขาทุกเวทีมีกรรมการมีเกณฑ์ของการตัดสินนะคะเกณฑ์ของแต่ละเวทีก็ก็ต้องดูกันไปค่ะอย่างเวทีนี้หนูคิดว่าเขาเป็นเวทีที่มีเกียรติแล้วก็มีมาตรฐาน
อ่า
ก็คือไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดค่ะ
แต่เขาก็มีการขีบคุดเก่าที่เราแบบนั่งกินข้าวกับน้องมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเรายังเหมือนเดิมแต่น้องก็เออไปไกลอะไรอย่างเงี้ยการเปลี่ยน
เปลี่ยนไปไกล
ทุกคนอยากสวยอยากดูดีขึ้นหมดทุกคนหนูเองก็เหมือนกันใช่แต่คือเรามันได้แค่นี้ไงมันแบบมันแบบมันเจ็บอะมันทนไม่ไหวถ้าทนไหวจะไปเหมือนกันมัน
เออ เออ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 
อันแกนที่สองมันทนไม่ไหวแล้วมันเมายาสลบอะทีนี้
<laughs> เราก็กลัวมีดกลัวเข็มเนาะ
อืม
<laughs> โอเคไหมอ่ะ
แล้วเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่กับอิงฟ้าไหมคะเห็นเหมือน
อ๋อมีค่ะมีค่ะเป็นอ่าสินค้าตัวหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามว่าเป็นสินค้าอะไรอะค่ะ
อ่า
ใกล้ๆนี้ใช่ไหมคะ
เออแต่เรามีพงมีเพลงอาจจะมีร่วมกันไหมคะ
มีเพลงนะคะมีเพลงในอ่าในสินค้าตัวนี้ค่ะ
ลำไยค่ะขออนุญาตถามเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะว่าเราทำงานหนักมากเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้โอเคค่ะหนูคิดว่าร่างกายหนูเขาคงจะชินกับกับการทำงานแบบนี้แล้วค่ะแล้วเราเองก็หนูว่าสุขภาพอ่ะมันประกอบกับอ่าเรื่องของอารมณ์เราด้วยหนูไม่เป็นคนไม่ได้เครียดอะค่ะแบบทำงานมีความสุขกับเฮฮาไปบ้างปาร์ตี้บ้างทำงานบ้างเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรเครียดมันก็เลยร่างกายเราก็เลยแบบอย่างมากแค่อดนอน
นอนวันหนึ่งนานที่สุดเท่าไหร่
อืมหนูนับเป็นชั่วโมงไม่ได้มันแป๊บแป๊บอะแม่มันแบบเหมือนสมมติวันนี้ตื่นเช้าก็ไปนอนกลางวันเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบนี้มากกว่า
ช่วงช่วงเวลาว่างก็คือนอน
ใช่ ใช่ช่วงเวลาว่างก็คือนอน
อ่ะสุดท้ายอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะก็ปีใหม่ปีนี้นะคะขอให้แฟนลำไยทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังอะไรสมความปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปีนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ